บอกว่าให้พักผ่อน เขาบ่อยากพัก ยังไม่อยากแสดงให้พี่น้องเบิ่ง
อีหลาบ่อยากให้แม่แม่ผิดหวังบ่อยากให้แม่แม่เสียใจว่า เออทำไมมื้อนี้อีหลาบ่ออกไปยังไง
อ๋อ โอเค น่ารักมาก
อีหลาใส่ แนวขาดไข่มุกได้บ่จ้ะ
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ วงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC แฟนคลับน้องอาอายสกุณาพร เพื่อนๆช่องคุณแม่มาแชร์ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาทักทายกันกับมือวันอังคารที่ 3 ตุลาคม 2566 ค่ะพี่น้อง คือเก่าค่ะมาอัปเดตข่าวๆเรื่องราวของอีหลาอาอายสกุณาพรสู่พี่สู่น้องได้รับทราบกันค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วเด้อพี่น้องกับข่าวดีของอีหลาอาอาย เพลงหลานย่างามบ่ ได้มือปล่อยออกมาแล้วเด้อพี่น้อง มื้อวันที่5ตุลาคมนี้นะคะ มื้อนี้วันที่3แล้วเนาะพี่น้อง มื้ออื่นวันที่4มื้อฮื้อค่ะพี่น้องค่ะ รอชม รอฟัง รอเชียร์ รอให้กำลังใจอีหลาอาอายกันค่ะพี่น้อง ซอยกันผลักดัน ให้ยอดวิวเพลงหลานย่างามบ่ของอีหลาอาอาย ดังๆปังๆ ให้ได้แสนให้ได้ล้านวิวเลยนะคะพี่น้องค่ะ คุณแม่คิดว่า FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมีบ่น้อยทุกคนก็ต้องซอยกัน เข้ามาฟังมาชมมาเชียร์อยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วบ่แม่นแค่ว่ามาฟังมาชมมาเชียร์เท่านั้น เพลงของอีหลาอาอายบอกถึง ที่มาที่ไป ของอีหลาอาอายพร้อมนะคะสำหรับเพลงนี้เนาะพี่น้องหลายๆท่านได้เบิ่งแล้วก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ยังบ่ได้ทราบรายละเอียด ชีวิตความเป็นมาของอีหลาอาอาย เพลงหลานย่างามบ่ก็สิ บอกถึงตัวตนของอีหลาอาอาย ในส่วนหนึ่งมาให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้ ชมหรือว่าได้รับรู้รับทราบกัน เนาะค่ะ ช่วงนี้อีหลาอาอาย เสียง ยังแหบอยู่พี่น้องยังบ่ทันได้หายเป็นปกติเด้อค่ะ หวัดลงคอ แล้วช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องฝนก็ตกเลงพร้อมค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดู บางมื้อก็ร้อน บางมื้อก็หนาว แล้วอีหลาก็นอนแอร์จั่งซี้เนาะค่ะกลางเว็นก็สิอยู่กับอากาศร้อนๆ พอตกกลางคืนก็สิอยู่กับห้องแอร์เย็นๆจั่งซี้ค่ะ การพักผ่อนของอีหลาก็น้อยไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะช่วงหลังๆนี่เพิ่นขยัน พอให้พักผ่อนเพิ่นก็บ่พักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของหวัดลงคอ ก็บ่น่าสิโดนดอกพี่น้องเด็กน้อยเนาะ จั่งใดก็เซาเร็วอยู่แล้วเนาะค่ะ จิบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำบักนาวผสมน้ำผึ้งนำก็แฮ่งดีเนาะค่ะพี่น้อง ทุกคนในวงที่เพิ่นดูแลอีหล่า เชื่อว่าเพิ่นก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะค่ะ สำหรับมื้อเปิดวงของวงหมอลำเสียงวิหค พี่น้อง FC แฟนคลับก็คงสิได้รับทราบกันแล้วเนาะค่ะว่าเพิ่นเปิดในวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะคะ FC แฟนคลับผู้ใดที่อยู่ใกล้หรือว่าสะดวกการเดินทางก็ไปกันค่ะ ไปให้กำลังใจวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ไปพบพ้อกับทีมงานเสียงวิหค ไปพบพ้อกับความอลังการ กับผลงานใหม่ๆที่เพิ่นสร้างสรรค์ และก็ปรับปรุงสำหรับฤดูกาลใหม่ของปีที่ 4 ของเพิ่นเนาะค่ะ ไปให้กำลังใจลูกๆในวงเสียงวิหคกันเด้อพี่น้อง ทุกๆคนมีตั้งแต่เก่งๆกันทั้งนั้นเนาะค่ะ การแสดงละครหน้าเวที บ่แม่นแค่เก่งแค่ร้องแค่รำเท่านั้นเนาะค่ะ การเล่นละครของเพิ่นก็ฝีมือสุดยอดเลยแต่ละคนนะคะ เสริมทัพโดยอีหล่าอาอายเข้าไป เล่นเก่งเกินคาดค่ะ อีหล่าอาอาย ตามที่พี่น้องได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ จากช่องต่างๆที่เพิ่นได้ลงคลิปให้ได้ชมกัน แล้วล่าสุดนี่ ครูลู่นางอัว จากที่คุณแม่ก็ได้เว้าไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ คุณแม่ก็ยังประทับใจ คุณแม่ก็ยังเข้าไปเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง มักบทบาทการแสดงของแต่ละคนที่เล่นกันแบบเต็มที่หลายค่ะพี่น้อง ถึงบทถึงบาท เฮาฮู้ว่าเป็นการแสดง แต่เฮาก็อดบ่ได้เด้พี่น้อง สิน้ำตาซึมนำในเรื่องราวของครูลู่นางอัวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอให้ทุกท่านรอเป็นกำลังใจ รอชม รอเชียร์ บ่ว่าสิเป็นมื้อเปิดวงของวงเสียงวิหคในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ หรือว่ามื้อวันที่ 5 เพลงของอีหล่าอาอาย หลานย่างามบ่ สิปล่อยออกมา ให้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านได้ชมได้ฟัง ชม MV แล้วก็ฟังเสียงร้องของอีหล่านำนะคะ ซอยให้อีหล่าอาอายปังๆ ดังๆ ให้มีคนฮู้จักอีหล่าทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับวงหมอลำเสียงวิหค ชื่อเสียงก็บ่ได้ธรรมดาเนาะพี่น้อง ก็ยังอยู่ในกระแสคือกันนะคะ ก็ขอให้ปังขึ้นไปอีก ซอยเป็นกำลังใจให้ลูกๆกันจ้า สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็มาอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของน้องอาอาย สกุณาพร เกี่ยวกับผลงานเพลงของน้องที่สิปล่อยออกมา แล้วก็มาอัปเดตเชิญชวนพี่น้อง ไปให้กำลังใจวงเสียงวิหคในวันที่ 14 นี้พร้อมนะคะ วันที่ 5 เด้อพี่น้องเด้อ เพลงอีหล่าอาอายสิปล่อยออกมา รอชมรอเชียร์กันจ้า คลิปนี้ขอขอบคุณ FC แฟนคลับ วงหมอลำเสียงวิหค FC แฟนคลับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร กับพ่อจ๋านกพงศกร ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ เด้อค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ